โอเค สวัสดีนะคะ คลิปนี้เราก็จะมารีวิว แก้มยิ้ม แก้มยิ้มนะคะ สามตัว แก้มยิ้มสามตัวแบบนี้ โอเคนะคะ แก้มยิ้ม ก็จะมี ตัวนี้เป็นพี่กลางนะ ที่เราตั้งเอาเอง ก็คือตัวนี้จะเป็นพี่กลาง ตัวนี้จะเป็นคนกลาง ตัวนี้ก็เป็นคนกลางอายุเท่ากันนะสองตัวนี้ <coughs> เดี๋ยวไปดูลักษณะนิสัยกันกันเลย ตัวนี้นะคะนิสัยก็จะห้าวนิดหน่อยห้าวนิดเดียว แล้วก็หวาน แบบห้าวนิดเดียวหวานครึ่งหนึ่ง แบบหวานๆหน่อย ก็ใส่ได้ทั้งกระโปรงทั้งกางเกง แต่ส่วนมากจะใส่เป็นกระโปรงกางเกง ตัวนี้นะคะ การเรียนนี่แบบเก่งมาก ตัวนี้ ต่อไปตัวนี้ห้าวมาก ห้าวร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย ไม่เคยใส่กระโปรง นะที่เราตั้งมานะ ตั้งมาเองนะครับ อ่ะ ที่เราตั้งมาเองนะ อันนี้ก็จะแบบห้าวมากเรื่องการเรียนก็พอได้แต่ชอบเล่นกีฬาชอบเล่นอะไรที่มันห้าวๆหน่อยนะคะ ต่อไปตัวนี้ก็หวานแบบหวานหวานผู้หญิงผู้หญิงแบบไม่ห้าวเลยสักนิดเดียว ใส่แต่กระโปรง ใส่กางเกงไม่ได้ เรื่องการเรียนก็พอได้อยู่แล้วก็ไม่ชอบเล่นกีฬาชอบเต้นประมาณนี้ อันนี้ก็ไม่ชอบทำอะไรเลย เชียร์อย่างเดียวเวลางานกีฬาสีนะคะ ก็อันนี้เป็น leader เนาะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย